สวัสดีครับ มื้อนี้ ผมจะพาเข้าครัว เฮ็ดแนวกินแลงครับ ก็ เอาแบบง่ายๆผมไปเห็น มันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งครับนี่
Quando a noite chegar,
ตอน <laughs> นี่ตอนครับ อันนี้ก็ตอนด้วยกัน
com você quero estar.
สองอย่างครับ ก็
Sem destino, deixa esse amor nos levar.
เดี๋ยวหั่นก่อน เดี๋ยวจั่งจะบอกว่า สิเฮ็ดอิหยังนะครับ
Eu à noite fora, pode vir, não demora.
เบิ่งกันไป
Quero estar contigo até o sol raiar. Nosso amor vem de outro mundo. É melhor quando estamos juntos. Sente seu corpo livre assim. Nosso amor vem de outro mundo. É melhor quando estamos juntos.
มื้อนี้เราก็ตั้งกระทะครับ ตั้งกระทะเสร็จนี่ลงน้ำมันครับ
Sente seu corpo livre assim.
ก็ตามชอบนะครับอันนี้ น้ำมันส่ำนี้พอนะครับ ก็แล้วแต่คนมักคนลางคนก็มักน้ำมัน คนลางคนก็บ่มักครับก็ตั้งกระทะให้มันร้อนนะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องนะครับ
Nossos olhos se encontram,
อืม
nossas bocas se tocam. O tempo voa quando estou com você.
นะครับแล้วก็ลงเลยครับ กระเทียมพริก ครับ
Sonhar e acordar com
ลงให้มันร้อนพอประมาณนี้นะครับมันจะ คุณลางคนก็ถามว่า คือบ่ บ่ใส่วิธีโขลกเอาครับแต่ว่าแบบนี้มันสีสันมันสิ ผมว่ามันก็น่ากินไปอีกแบบนะครับแต่ว่าผมมักแบบนี้นะครับมันเป็นตอนเป็นคล้ายๆลูกโดดดีนะครับ นี่ก็ใส่ไปเลยครับ อืม หมูนี่คือ มันอยู่ในช่องฟิตนะนะครับ ประมาณนี้ อันดับแรกครับนี่ ตัวนี้ครับ น้ำตาล น้ำตาลเนี่ยใส่ สักสองจุ๊บนะครับเพิ่มมาสองจุ๊บ น้ำตาลครับ น้ำตาลแล้วก็ตามด้วย อูมามิครับ อุ้ยมันหล่นครับบางหันไม่ได้ตั้งใจดอกครับมันหล่น แล้วก็นี่ครับ ซอสหอยครับ เที่ยงไปเลยแต่ผมเป็นคนที่มากินซอสหอยนะพี่น้องนะครับ ผมว่ามันหอมดีครับหอมน้ำซอสหอยแล้วก็นี่ครับ นี่ยังกระแทกนั่นแหละพี่น้องนี่ครับ อันนี้ ซอสปรุงรสครับ ปรุงรส อ่าแล้วก็ มันจะบครบพี่น้องใส่ตัวนี้น้อยๆนึงเลย จะจับยังไงก็ใส่ครับแต่ว่าเพราะว่ามันแสบมันก็บ่แสบครับ ว้าวตัวนี้ก็หอมแล้วพี่น้อง แต่น้ำมันสิหลายจังหน่อยนะครับเพราะว่า ผมสิใส่น้ำหน่อยนึงครับ ก็บ่คิดว่าน้ำมันสิหลายปานนี้ได้อเดี๋ยวนี้ เฮ้ ใบกะเพราผมสิใส่ใบกะเพราหลายจังหน่อยพี่น้องเพราะว่ามักครับ
Sente seu corpo livre.
น้ำลงไปกับนี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องนะครับ
นี่เลยครับ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันก็ พอใช้ได้นะครับ สำหรับหน้าตา เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันครับ สีสันก็ น่าจะใช้ได้นะผมว่า เขานี่มัน มันกำลังค่ำนะครับ มัน สลัวสลัวผมก็เลยเปิดไฟจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ก็ยั่วน้ำลายส่ำนี้ล่ะ ผมว่าสิกินให้เบิ่งก็ เฮ้ย มันเป็นจั่งใดบุ มันสิแซ่บผู้เดียวนะครับเนาะ ก็นี่แหละครับ อาหาร จานเดียว แบบบ้านๆครับ แต่ว่าแบ่งเป็นสองจานนี่ล่ะ จานเดียวมันเป็นหาดข้าวไหมครับ อันนี้บ่ต้องหาดแล้วก็ตักกินกับป่นให้กับพริกผงใส่น้ำปลาครับ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งครับ อรรถรสแบบบ้านๆครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณครับ